คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการ ผูกบัญชีนะครับ การเซฟเกม เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเริ่มใหม่เวลาเราย้ายเครื่องหรือว่าลบโหลดใหม่นะครับ ไปที่หน้าเมนูหลัก จากนั้นมันจะมีคำว่า Cloud Save เห็นไหมฮะ กดเข้าไป แล้วก็กด Save นะครับ Android เนี่ยจะเซฟผ่าน Google Play Game นะครับ Google Play Game ส่วน iOS จะเซฟผ่าน Game Center นะครับ กด Save ไป แล้วก็กด Yes แค่นี้นะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะลบเกม ดาวน์โหลดใหม่ อันนี้ใช้ได้ทั้งกรณีที่เครื่องเดิมหรือว่าย้ายเครื่องเนาะ แต่ Android จะต้องเป็น Android นะครับ Android ไม่สามารถย้ายไป iOS ได้ หรือว่า iOS เนี่ยไม่สามารถย้ายมา Android ได้ เวลาเราจะเล่น ไอ ดี เดิมเนี่ยนะครับ หรือว่าย้ายเครื่องไปเล่น ไอ ดี เดิมเนี่ย เราจะต้องใช้อีเมลนะครับ อีเมลเดียวกับที่เราผูกบัญชีไว้กับ Google Play เนาะ Google Play Game ครับ ถ้าเป็น Game Center ก็จะเป็น Apple ไอ ดี นะครับ มันจะต้องเป็น ไอ ดี เดียวกัน อีเมลเดียวกันนะครับ ถึงจะสามารถเล่น ไอ ดี เดิมได้ อันนี้คือเราโหลดเกมมาใหม่ ก็คือต้องเล่นใหม่ใช่ไหม แต่ว่าเราเซฟไว้นะครับ ให้เรากด Cloud Save เมื่อกี้ จากนั้นกดโหลด เห็นไหม มันก็กลับมาละนะครับ แต่ว่า skin มันจะไม่มา แล้วทำอะไรได้อีกนะครับ นอกจากลบโหลดใหม่ ย้ายเครื่องนะครับ เล่น ไอ ดี เดิม จำจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่เราอยู่นะ เดี๋ยวตั้งค่าก่อน สมมติว่าผม ขับไปชนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ รถคว่ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราแบบอยากอยากเล่นใหม่นะครับ อยากขับใหม่ สมมตินะ อยากเริ่มใหม่นะครับ ให้เราไปที่เมนูหลัก จากนั้นกดโหลด เห็นไหมฮะ มันจะมาเริ่มตรงจุดที่เราเซฟนะครับ เมื่อกี้เราไปกลางถนนแล้วนะครับ แต่ว่าเนี้ยเราโหลด กลับมาที่เดิมนะครับ มันก็เหมือนการเซฟเกมโหลดเกม เวลาเราเล่นเกมออฟไลน์นั่นแหละ นี่ก็จะเป็นวิธีการผูกบัญชีนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเริ่มใหม่เนาะ ก็ผูกบัญชีไว้นะครับ กดเซฟไว้ เวลาขับไปไกลๆแล้วเนี่ย ได้เงินเยอะๆนะครับ ก็ กดเซฟไว้เนาะ ก่อนออกเกมนะครับ ทุกวัน